สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะใหม่ก็จะพามา DIY ตู้เก็บของกันแบบง่ายๆนะคะ อันนี้ใหม่ก็จะใช้เป็นไม้อัดยางพารานะคะ ประมาณ สิบหก มิลนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ร่างแบบเลยค่ะ ว่าจะตัดแบบไหนอะไรยังไงบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเลื่อยวงเดือนนะคะ มีตลับเมตร มีกระดาษทรายนะคะ มีไม้บรรทัดนะคะ มีดินสอนะคะ ยูรีเทนนะคะ แล้วก็แปรงขนกระต่ายนะคะ ชุดสว่านชุดโฮซอนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดฉากแบบนี้นะคะทุกคน พวกสกรูนะคะ แล้วก็มีสว่านแบตเตอรี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ สว่านแบตเตอรี่ก็ใช้แบบราคาถูกๆนะคะ ที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนีบ บานพับนะคะ แล้วก็จะมีมือจับอะไรแบบนี้นะคะ นี่คืออุปกรณ์นะคะที่จะต้องใช้นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาวัดค่ะ วัดตามขนาดที่เราร่างแบบเอาไว้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ตัดตามขนาดที่เราร่างเอาไว้เลยค่ะ ว่าจะตัดกี่แผ่นอะไรแบบไหนอย่างนี้นะคะ ตัดตามที่เราร่างเอาไว้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเอามาขัดนะคะ ขัดด้วยกระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายเนี่ย หมายจำได้ว่าน่าจะใช้เบอร์ที่หยาบพอสมควรนะคะ ทุกคน อันนี้มันก็จะขัดแบบหยาบๆเนาะ ไม่ได้ทำละเอียดอะไรมากมายนะคะ ขัดเสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นออกนะคะ ด้วยแปรงขนกระต่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ลงยูรีเทนไปเลยนะคะ ยูรีเทนก็คือไม่ได้ลงเพื่อความสวยงามอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็เพื่อแบบกันน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะทุกคน กันน้ำกันชื้นอะไรแบบนี้นะคะ กันไม้โก่งไม้งออะไรแบบนี้ด้วยความคิดของเราเองเนาะ ก็อาจจะไม่ได้แบบลงตามสเต็ปที่ช่างเขาทำกันนะคะ ก็จะลงประมาณสองรอบนะคะ ทิ้งไว้สามชั่วโมงแล้วก็ลงอีกรอบหนึ่งนะคะ พอแห้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแผ่นหลังก่อนนะคะ แผ่นหลังของตู้จะใช้ไม้อัดประมาณหกมิลนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือแผ่นหลังเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาประกอบเป็นตู้นะคะ อันนี้คือเรารอยูรีเทนแห้งแล้วนะคะ การประกอบนะทุกคนเราก็ต้องวัดให้ดีก่อนนะคะ วัดแบบให้ชัวร์ให้แน่นอนนะคะ ไม่ได้กะกะเอานะทุกคน ก็คือจะต้องวัดจะต้องคำนวณอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบแฟนเป็นคนทำเป็นคนวัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เจาะนำร่องค่ะ เจาะรูนะคะ ด้วยสว่านนะทุกคน นี่ค่ะ เจาะประมาณนี้ แล้วก็ใช้สกรูตัวประมาณนิ้ว นิ้วกว่าๆนะคะ นิ้วสองอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ ถ้าสั้นกว่านี้มันจะไม่ถึงนะคะ มันจะยึดไม้ไม่ได้ เราก็จะต้องใช้ตัวยาวนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ คือไม่ต้องอัดแบบเข้าไปแรงเลยทีเดียวก็ได้ค่ะ ค่อยอัดตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือเราทำกันแบบง่ายๆบ้านๆนะทุกคนไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากนะคะ ก็คือไม่ได้ทำตามแบบที่ช่างเขาต้องทำเป๊ะๆนะ แต่ก็ ก็พอใช้งานของเราเองได้อะไรแบบนี้นะคะ คือเราสองคนนะคะ เคยทำตู้ไว้ใช้ก่อนหน้านี้แล้วก็หลายใบแล้วนะคะ ทำในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเรื่องพวกไม้โก่งไม้งออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลย ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ได้ ก็เลย เอ่อ ใช้วิธีนี้ทำกันมาตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ คือปกติแล้วนะคะ ช่างเขาก็อาจจะทายูรีเทนหลายรอบหน่อยเพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราสองคนก็คือทำแบบบ้านๆเลยจริงๆอะค่ะ เพราะว่า อ่า อย่างยูรีเทนเราก็เหลือไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็เลยใช้ตามที่เรามีอยู่นะคะ เวลาเราจะ เอ่อ เจาะจะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องวัดให้ชัวร์ให้แน่นอนก่อนนะคะ ค่อย ค่อยเจาะรู ค่อยอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน อันนี้คือแบบแฟนใหม่เป็นคนคำนวณ เป็นคนเจาะ เป็นคนอะไรอย่างนี้เองเนาะ ใหม่ก็เป็นคนถ่ายให้นะคะ นี่ อันนี้คือเจาะนำร่องเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะยิงสกรูยึดนะ อันนี้จะเป็นแผ่น top นะทุกคน แผ่น top ด้านบน แผ่น top ด้านบนใหม่จะทายูรีเทนประมาณสามรอบนะคะ ทาแบบหนาเลยค่ะ ทาแบบหนาเลย เพราะว่าเขาอาจจะแบบต้องโดนน้ำโดนอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะต้องทาให้หนาหน่อยนะคะ พอยึดเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือแบบ ยึดให้แน่นเลยนะคะ เราจะยึดประมาณสี่จุดเนาะ เนี่ยค่ะ จริงๆเราสองคนไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่า เอ่อ ความคิดคิดว่าน่าจะใช้ได้อะไรแบบเนี้ย ก็ ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ่อ อยากได้อะไรก็เลยลอง DIY ทำกันเองดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปแล้วก่อนหน้านี้ก็ ก็ใช้ได้นะคะ ทุกคนใช้มาประมาณ สองสาม ปีแล้วก็ยังโอเคอยู่ ก็เลยมาทำอีกตู้อีกสักสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่แล้วก็คือไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ แต่จะมาถ่ายให้ดูใบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น ด้านหลังนะคะ ก็คือจะใช้ไม้อัดธรรมดา ไม้อัดหกมิลเนาะ ก็จะตอกยึดด้วยตะปูเข็มนะคะ ตะปูธรรมดาเนี่ยค่ะ คือตะปูอาจจะตัวเล็กหน่อยนะคะ ถ้าตัวใหญ่ไม้อาจจะแตกได้ง่ายนะคะ อันนี้แฟนใหม่จะตอกยึดไปก่อนนะคะ ยึดแบบประมาณสามมุมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ค่อย ไล่ยิงสกรู เอ่อ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาจะไม่ตอกทั้งหมดสี่ สี่ด้านนะคะ เขากลัวมันจะ ไม่แน่ใจกลัวแผ่นไม้มันจะไม่ ไม่เท่ากันหรืออะไรประมาณนี้นะ ใหม่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยิงสกรูรอบ เอ่อ ทั้ง ทั้งตู้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ตอนยิงมันก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนอาจจะลืมถ่ายนะคะ ยิงยึดให้ ให้แน่นนะคะ รอบตู้รอบด้านหลังเลย อันนี้เราก็จะมาติด ติด เอ่อ ชั้นนะคะ เป็นชั้นกลางเนาะ ชั้นของตู้อะค่ะ ก็จะวัดให้อยู่ระหว่างกลางเลยเนาะ ไม่จะวัดให้อยู่ระหว่างกลางเลย เพราะว่าปกติก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะเอาเถิบขึ้นไปด้านบนหน่อย หรือว่าเถิบลงมาด้านล่างหน่อย แต่ว่าอันนี้คือตู้มันไม่ได้ใบใหญ่มากเนาะ เราก็เลยเออเอาตรงกลางเลยแล้วกัน ตอนวัดนะทุกคนก็ ก็ต้องวัดให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะยากนิดนึงเนาะ ต้องใช้พวกฉากพวกอะไรแบบเนี้ยในการแบบ เอ่อ จับวัดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้แบบแนวมันตรงกันนะคะ เวลายิงสกรูเนาะ มันจะได้ไม่ออกนอกแนวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะ เอ่อ มีการวัด มีการจุด มีการมาร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการเจาะนำร่องเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้ไม้แตกอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาวัดอยู่นานเหมือนกันนะคะ กว่าจะ กว่าจะได้แนวที่คิดว่าน่าจะตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการเจาะนำร่องนะคะ เราก็จะเจาะประมาณสองรูก่อนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรูที่สามเราค่อยมาเจาะทีหลัง นี่ค่ะ เขาก็จะวัดเนี่ยค่ะ ให้มันเท่ากันแบบนี้ เพื่อที่จะเวลาเราจะยิงเนาะ จะได้แบบตรงกันนะคะ ก็จะมีฉากมีอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการยิงได้เลยนะคะ นี่ก็ยิงแบบนี้เลยค่ะ ก็คือไม่ต้องอัดเข้าไปจนสุดมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัดทีหลังเนาะ เหมือนปกติแล้วเนี่ย ถ้าช่างเขาทำเขาก็จะแบบให้หัวสกรูจมลงไปในเนื้อไม้อะไรแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวเราค่อยมาอัดทีหลังนะคะ ซึ่ง เอ่อ ใหม่ก็ขอออกตัวเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าเราสองคนไม่ใช่ช่างนะคะ หากแบบหากมีท่านใดนะคะ เอ่อ ให้การแนะนำอะไรที่แบบมันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย เออ ตามหลักที่ช่างเขาทำอะไรเงี้ย ก็สามารถแนะนำได้นะคะ เพราะว่าเราสองคนก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างอะไรมากมายนะคะ อันนี้คือเจาะตัวที่สามนะคะ วัดแล้วก็เจาะแล้วก็แบบค่อยอัดสกรูตัวที่สามเข้าไปนะคะ อันนี้เราก็จะอัดลงให้หัวสกรูเขาจมลงไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้ คือพวกเราก็จะไม่ได้แบบโป๊ไม่ได้ทำสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปล่อยเปลือยๆแบบนี้เลย
เราแค่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราต้องให้ช่างไป
อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันค่ะ วัดมาแล้วก็จุดมาร์กไว้นะคะ แล้วก็ทำการเจาะ คือถ้าเป็นปกติแล้วช่างเขาอาจจะต้องแบบ โป๊หัวสกรูทำสีอะไรแบบนี้ให้มันเนียนๆไปทั้งทั้งตัวตู้นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นสกรู แต่ว่าอันนี้คือเราก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยเนาะ เราก็ใช้เองนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวตู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบประตูกันนะคะ ประตูตู้กันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือแฟนแม็กก็จะเหมือนใส่ลงไปก่อนเนาะ เหมือนทาบลงไปก่อนว่าเออ วัดขนาดไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สวยมากอะ
เนี่ยก็ ก็ทุกคนมันจริงๆมันก็ตรงมากเลยนะคะ คือเขาตัดตรงอยู่พอสมควรเนาะ ก็คือวางลงไปมันก็จะสนิทพอดีกันแบบพอดีกันมากๆเลย อันนี้เราจะใช้เป็นโฮซอนะคะ ขนาดประมาณ สามสิบห้า มิลประมาณนี้มั้งคะ ที่เขาเอาไว้เจาะแล้วใส่พวกอุปกรณ์อะไร เอ่อ พวกบานพับถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาร์กจุดนะคะ เพื่อที่จะติด ซึ่งขั้นตอนเนี้ย เอ่อ เราวัดกันอยู่หลายรอบมากนะคะ มีการเจาะผิดกันไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> มีการแบบเจาะรูพลาดเหมือนกับ เอ่อ แฟนแหมคำนวณแล้วก็แบบ เอ่อ ไม่ได้หักอะไรออกสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบเจาะพลาดไปด้านนึงเห็นไหมคะ ด้านนึงมันจะมีสองรู ซึ่งเราก็ต้องทำการเจาะใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันต้องคำนวณให้แบบเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยแม็กก็คำนวณไม่เป็นเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขาก็จะเจาะนำร่องไปก่อนนะคะ โดยใช้สว่านตัวเล็กนะคะ เพื่อที่เวลาเราเจาะ อ่า พวกสกรูเข้าไปน็อตมัน เอ่อ พวกน็อตพวกสกรูจะได้ไม่ดิ้นเนาะ แล้วไม้ก็จะได้ไม่แตกด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะ หมุน ค่อยๆหมุนก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบอาจจะต้องใช้มือหนึ่งจับให้ตรงอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าเรายิงเข้าไปเลยอะ แน่นเลยทีเดียวอะ เอ่อ เวลามันอาจจะแบบถ้าแรงมันกระแทกนะคะ มันอาจจะทำให้แบบเหมือนมันบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆยิงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการมาร์กจุดเนาะ เพื่อที่จะ เอ่อ ติดอีกด้านหนึ่งของเขาใส่กับตัวตู้นะคะ ซึ่งใหม่ก็อาจจะบรรยายไม่ถูกเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ใหม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ก็ เอ่อ อยากจะ บรรยายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเราอาจจะยังใช้ภาษาช่างอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกครั้ง ก็จะต้องเจาะนำร่องเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ติดทำการติดน็อตเข้าไปก็คือฝั่งนี้มันจะมีต้องติดอยู่ประมาณสี่ตัวนะคะ ต้องใช้น็อตยึดประมาณสี่ตัว มันมีตัวหนึ่งหลุดไปด้วยนะทุกคน คือ เอ่อฝั่งที่กำลังยิงอยู่เนี่ยค่ะ ยิงได้ประมาณสามตัวนะคะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันเหมือนกับหัวมันขาดไปเลย ซึ่ง อ่า ก็ ก็ยัง ก็ยังโอเคนะคะ ก็ยังแน่นอยู่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะทำการตั้งประตูนะคะ โดยที่จะต้องยกขึ้นมาก่อนนะคะทุกคน ตั้งประตูคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งอีกทีหนึ่งตอนที่ ตอนที่ เอ่อ เราจัดเข้าที่ที่เราจะ ตั้งตู้นะคะ เราค่อยไปตั้งประตูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตั้งไปคร่าวๆก่อนนะคะ ให้มันแบบเรียบร้อยนิดนึง ให้มันเปิดเข้าเปิดออกได้นะคะ ไม่ ไม่เบียดกันจนเกินไปเนาะ นี่พอเราตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเจาะ เจาะเพื่อที่จะใส่มือจับนะทุกคน นะคะ ก็เล็งเอาก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องเจาะสูงขนาดนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าอยากจะ เอ่อ เจาะตรงไหน คือเราถนัดที่จะจับตรงไหน เราก็เจาะตรงนั้นนะคะ ส่วน ส่วน เอ่อ ใหม่กับแฟนคิดว่า เออ ตรงเนี้ยมันโอเค มันน่าจะถนัดกับเรามากกว่า ก็เลยเจาะตรงนี้ แทนนะคะ วิธีเจาะมือจับก็ไม่ยากนะคะทุกคน ก็คือเจาะทะลุเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้สกรูที่เขาให้มานะ ยิงมาจากข้างหลัง แล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้าไปได้เลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ใหม่จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เป็น ตู้ที่เอาไว้แบบชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดขากัน อันนี้คือขาตู้ที่ใหม่สั่งมานะคะ ในออนไลน์นะทุกคน ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาท เป็นขาโซฟานะคะ เราก็มาเอาประยุกต์เป็นขาตู้ ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านอ่ะคือมดเยอะมาก ก็เลยจะจำเป็นจะต้องใส่ ขาตู้นะคะ เพื่อที่จะหาถาดมารอง ไม่ให้มดขึ้นนะคะ ก็คือวิธีเจาะก็เหมือนในคลิปเลยค่ะ ก็ทุกครั้งก็ต้องเจาะนำร่องเข้าไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ขาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะมาใส่ ถาดกันมดกันนะคะ อันนี้ใหม่จะใช้เป็นแป้งเย็นนะทุกคน ก็คือง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ราคา เอ่อ รวมทั้งหมดนะคะ ที่ ที่ทำนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้านับจริงๆอาจจะไม่ถึงนะคะ เพราะว่าไม้ที่เหลือก็ยังเหลืออยู่นะคะ ทั้งไม้อัดแล้วก็ไม้อัดยางพารานะคะ ยังสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถติชมเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ